ได้โปรดประสบเดี๋ยท่านพี่น้องผู้รับชมรับฟังรายการทุกท่านนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการแสวงหาความจริงท่ามกลางความแตกต่างครั้งที่ผ่านมาอาจารย์อามีได้แส,สดแงอากับกิริยาที่ท่านพี่น้องติดตามนะดูเดือนผมก็ถามนี่อาการอากับกิริยาแส,สดแงอาการท่าทางอย่างนี้นี่โมโหส่วนตัวเรือเป็นสิ่งที่สรับเขาต้องทําเป็นสิ่งที่สรับกระทาเมื่อพูดถึงกลุ่มบิดเบือนเมื่อพูดถึงบุคคลที่เป็นฐาน ทำให้คนประชาชนนะครับเข้าใจผิดหลงไปกับกลุ่มบุคคลที่เป็นที่นับหน้าถือตาแต่คนเหล่านี้กลับกลายเป็นฐานให้กับกลุ่มบิดเบือนอย่างที่อาจารย์อามินได้ยกตัวอย่างเรื่องชีอะ์ไปในครั้งที่แล้วเดี๋ยวอาจารย์อามินได้ทิ้งท้ายไว้ว่าในสมัยของชาวซาลัฟเนี่ยท่านพี่น้องคงจะซึ้งกับคําว่าซาลัฟแล้วนะถ้าท่านพี่น้องติดตามรายการของเราเนี่ยท่านพี่น้องท่านพี่น้อง เหมือนผมไหมสมัยที่เราเรียนฟอร์ตอินเราเรียนฟอร์ตเอ็นป 3, 4, 1นปสปสปหปหเนี่ยเราไม่เคยถูกเน้นคําว่าสลับเลยเราไม่เคยถูกย้ําถูกย้ําถูกย้ําว่าเราจะต้องตามอากีดะสลับหลักอากีดะหลักความศรัทธาหลักความเชื่อเราต้องตามสลับเราไม่เคยถูกย้ําเลยว่าเราจะต้องตามแนวทางสลับมันฮัจแนวทางในการทํางานสรลับต้องตามสลับ เราไม่เคยถูกย้ําเท่าไหร่เลยว่าเราต้องปฏิบัติหลักฟิกหลักปฏิบัติเราต้องตามสลับโดยเฉพาะหัวหน้าสลับคือซอฮาบะเราไม่เคยถูกย้ำทพไ่น้องเห็นด้วยกับผมไหมผมเนี่ยเรียนศาสนามากระสูงพอสมควรก่อนที่จะไปเมืองนอกเมืองนานก็ไม่เคยถูกย้ำมาเลยว่าเราจะต้องตามสลับในเรื่องอะกีดะในเรื่องมันฮัจแนวทางและในเรื่องภาคปฏิบัติคือฟิกไม่เคยถูกย้ำเท่าไหร่เลยเราก็มาตั้งคําถามทําไมบรรดาอาจารย์ที่สอนเรา ไม่พูดเรื่องสลับไม่เน้นย้ำเรื่องสลับเราไม่อยากจะมองอาจารย์เราในทางที่ไม่ดีแต่มันอดนึกไม่ได้ว่าถ้าอาจารย์เน้นให้ลูกศิษย์ตามสลับแล้วบิดอาอุตริที่อาจารย์ทําอยู่มันจะเหลือหรือมันจะมันจะเหลือหรือลูกศิษย์ก็วันหนึ่งลูกศิษย์ก็อาจจะถามอาจารย์อาจารย์แล้วทําบุญคนตายสาวันเจ็ดวันส0สบวันนี่สลับตรงไหนอืแล้วมันก็เสร็จสิใช่แล้วเมาลิดสลับตรงไหนแล้วบรรดาอุลามะที ในยุคสลับที่นบีรับรองนะอุลมามะบรรดานักปราชญ์บดาผู้รู้อาลมอุสตาบาบบอที่อยู่ในยุคสลับเนี่ยนบีรับรองนะว่าเขาเข้าใจศาสนาดีที่สุดเพราะฉะนั้นอุลมามะบาบอาอุสตาาที่อยู่หลังยุคสลับแล้วเนี่ยสู้ยุคสลับไม่ได้แน่นอนจะมาอ้างอะไรที่ชาวสลับที่เป็นเรื่องศาสนาที่ชาวสลับเขาไม่ทำเนี่ย mm hmm. ตกกระป๋องเสียงตกกร้องแน่นอน mm hmm. ผ่นเสียงฟังไม่ขึ้น mm hmm. เพราะฉะนั้นอาจารย์ ที่สอนศาสนาเรามาอาจารย์อมินก็นเหมือนกันผมเชื่อว่าอาจารย์อมินก็นเหมือนผมท่านพี่น้องก็เหมือนผมอาจารย์ที่สอนศาสนาเรามาตั้งแต่เด็กไม่เคยเน้นเลยว่าให้ตามสลับสลับสลับ <c oughs> เราเองกังหากับกายมารู้ตอนหลังแล้วมาเคืองมาโกรธอาจารย์เราลึกๆด้วยทำไมาอาจารย์ไม่เน้นเลยให้ตามสลับแต่เราก็นึกอดอดนึกไม่ได้เหมือนกันอย่างที่ผมได้บอกไปว่าถ้าอาจารย์เน้นแนวทางสลับบิดอา์ที่อาจารย์ทําอยู่อาจารย์ก็จะทําไม่ได้แล้ว ลูกเสร็จก็จะมาจี้อาจารย์แลไอันนั้นสารลับเขาทำไหมอ้เนี่ยสารลับทำไหมสารลับทำไหมอ่านกรอ่านในคนตายที่กูบเนี่ยสารลับทำไหมอ่านกรอ่านและเนี่ยให้ผลบุญมหาคนตายสารลับทำไหมอีกเยอะแยะมากมายที่ชาวบ้านที่ถ้าอาจารย์สอนให้เขาเน้นในแนวทางสารลับชาวบ้านจะถามอาจารย์กลับไปว่าสารลับเขาทำไหมสารลับเขาทำไหมเป็นอาจจะเป็นร้อยอย่างซึ่งอาจารย์ถ้าตอบว่าสารลับไม่ทำอาจารย์จะว่ายังไงอาจารย์แล้วมาทำได้ยังไงจบเพลย์เลยท่านพี่น้อง เนี่ย <N ee> เราไม่รู้จะว่าอย่างไงถ้าไม่น้องเราก็ไม่อยากจะมองอาจารย์เราในทางที่ไม่ดีแต่มันก็อดนึกไม่ได้ว่าทําไมมันเป็นอย่างนั้นเราก็มาน,นึกเสียใจทำไมอาจารย์เราไม่บอกความจริงใช่ไหมอาจารย์เอาจารย์มีมีมมอะไรเชิญระบายเลยวันนี้ซุลเลาะห์อะลัยฮ์มุลลัยฮิมฮามดุลลาฮิรับบิลอาลามีนวะบิฮินัสต้าอินลาฮาวุลวะลาคุวะตะอิลลัลลิลลาฮินอาลีนอาซิมอามะบ่าวซลามุอะลัยกุมะรอห์มะตุลลอฮ์วะบารอกาตุอาจารย์ชรีฟเมื่อวานเราพูดถึงงบบุุุคคคลลปปรรรระะะะเเเภทททีีีีี่่็นนนนตตต้้้้หหหใชออออ์์กกกจจาาาายยแผมมัฟสูืพวซ <ท>บางคนเนี่ยอาจารย์นชนัได้บอกอะไรให้นะบางคนนะ<ม>ทาหน้าที่สอนอิสลามให้แก่ต่างศาสนิก<ม>เวลาต่างศาสนกชอบลูกสาวชอบลูกชายอิสลามเนี่ย<ม>อยากจะแต่งงานใช่ไหม,มนี่ก็มปประเด็นหนึ่งเอาว่ากันอยากจะแต่งงานก็ต้องมาเรียนอิสลามเพื่อจะได้เข้ารับอิสลามไปแต่งงานมีบางคนนะสอนอยางเงทำหน้าที่สอนอิสลามเหมือนที่ผมบอกนะสอนแบบเปลือกพอคนเข้ารับอิสลามอิสลามอะไรมีชีอะอิสลามอะไรมีซุนนีมีเบิดะห์มีนู่นมีนี่ เหมือนหมดเนี่ยคุมหมดเลยตีคุมหมดเลยไม่เป็นไรมีนะบางคนเนี่ยเขาตอบอยังไงจ่าชริปผมเคยเข้าไปเตือนเขาในเว็บไซต์ที่เขาเคยทําอยู่ครั้งหนึ่งเตือนอะไรมองว่าอาจารย์ไม่ช่วยต่อสู้กับลับทิชีอาแล้วอาจารย์อยากขวางอาจารย์อย่าไปเป็นตัวสนับสนุนมัน,อา,นอาจารย์รอ,อย่าไปแปลหนังสือให้มันสิอย่าเป็นกระบอกเสียงอย่าเป็นกระบอกเสียง,งตอบว่าไงรู้ไหมจ่าชริป มุสลิมนั้นจะไม่เป็นศัตรูกับอลัลลอฮุกลบลาจะไม่เป็นศัตรูกับผู้ที่มีกลบฟลาเดียวกันนี่แนวทางสารับหรือเปล่าเนี่ยอ,อ,อ,อาจารย์กลุ่มยะมียะนี่ช่วยไปด่าบูบักหน่อยทำไมช่วยไปประก,กาศแล้วไม่เอาแล้วบูบักในคนที่พูดเงี้ยทำไมเพราะบูบักได้จับกลุ่มบุคคลที่ไม่ยอมใจซะาก,กาตในสมัยของท่านว่าไม่ใช่มุสลิมแล้วแล้วพวกนี้ละหมาดหันไปเก็บลักหันไปอินเดียหันไปเกเบลักหันไปทางสวีดิหันไปอินเดียลอใช่ไหม<า><า> คือเนี่ยเวลามันเป็นไม่เป็นตรกกะาาไม่เป็นแนวทางสอรับไปกระอ้างโม่สู้อาจารย์ไม่เป็นไม่เป็นเรเตือนแล้วก็ฟังสิก็ขเขาไม่ฟังก็นั่นแหละเนี่ยมันยังไงงไม่ฟังจะเอาไงจะว่าอย่างไงคือที่ผมตักระทุง่งเพราะว่าคุณไม่ฟังแล้วคุณมีผลไงไม่ใช่ชาวบ้านตักะทุ่ทงคุณมีผลให้เชี่ยมันก็ยังเดินอยู่ต่อไปเพราะคุณไปเป็นเท้าให้มันไงไม่ใช่ชาวบ้านอาจารย์พี่น้องชาวบ้านที่ฟังอยู่อย่า,ยา,ยาคิดว่าเราว่าท่านนะชาวบ้านผมแล้วผมไม่เอาผิดกับชาวบ้านอาจารย์มีนพูดแล้วจะเน้น ชาวบ้านเนี่ยเป็นแค่ชนชั้นที่ถูกขูดรีดแต่ราชครูทั้งหลายถ้าพูดกันแบบตามภาษามาร์กซิสหน่อยภาษามาร์กซิสเแต่คนเรียนภาษานักวิชาการนนั่นเลยเนี่ยนี่คือปัญหาปัญหาจะเป็นอย่างเนี้ยอาจารย์เชริปจำได้ไหมเราไปใต้เราไปจังหวัดนูนชาวบ้านเดินมาหาเราชาวบ้านเนี่ยเขาบริสุทธิ์เขาไม่มีผลประโยชน์ไงก็ไม่มีเงินเขาไม่มีอีโก้ เขายืนเขาชาวบ้านเขามอตัวเองเขาไม่ใช่ผู้รู้เขาจริง,จรงใจชาวบ้านเดินมาบอกผมอาจารย์ชรมาตานสริปก็อยู่โอ้โหแต่คอนชีอ๋มันบุกรุกมากเพราะไอไอขัวนั่นไอเวาะนั่นไอนี่ปนไปเป็น,ปน,นตีนไปเป็นท่าอะไรให้มันมใช่ไหมที่สตูลก็ไอด็อกเตอร์ตัวนี้ไอนั่นก็ด็อกเตอร์ตัวนู้นสี่แยกบ้านแขกนั่นก็อีกด็อกเตอร์หนึ่งนี่มันด็อกเตอร์ทั้งนั้นเลยเป็นอย่างเงเป็นฐานให้ใชื่อเป็นฐานให้ดีนะที่มีรายการเราเนี่ยและนักวิชาการท่านอื่นๆที่ร่วมต่อสู้กับเราในอดีตทั้งหมด ล้วนแล้วแต่ต่อสู้เราอุลิกรมารุ่นหลังไม่ใช่คนแรกหรอกที่มาต่อสู้อ,นะอิสลามอ่ะไอ้นี่ก็ยังตีไม่ตายครับเพราะอะไรรู้ไหมอาจารย์ชอริปที่มันเป็นอย่างเงี้ยที่ที่ไอ้คนพวกนี้ยังเดินหืนก็เพราะสังคมของมุสลิมไม่เอาแนวทางสารลับมาประยุกต์คือถ้าเอาเนี่ยคนด็อกเตอร์คนนี้ตกกระป๋องหมดคือถ้าตามสารลับจริงๆไอ้พวกด็อกเตอร์ที่ไปเข้าชีอะห์เนี่ยถูกบอยคอยแต่สังคมไม่ไม่มีใครไปยุ่งกับมันแล้วคือเขาไม่ได้เข้าชีอะห์แต่เขาไปร่วมเขาไปร่วมแต่ด้วยความเป็นด็อกเตอร์อาจารย์เชอรนหลงคนก็หลงโอ้เา จัดงานแต่งงานไอ้ที่ละหมาดเป็นว่าบีอยู่ก็ไปด้วยเนี่ยอย่างเงี้ยอาจารย์<พ>อาบิดีนฮัสซันเนี่ยพูดได้ดีนะโอโุ้มคนรคิดว่าจะเนี่สุนนะสิบป,ปีเชียเชิญไปบิดาเชิญไปกินไปงานแต่งงานไปไปจบจบนั่นน่ะสิจบคือถ้าพี่น้องเราเดี๋ยวอาจารย์นิดหนึ่งขอขอเน้นงคือท่านพี่น้องถ้าท่านพี่น้องดูรายการเรามาตลอดเราจะบอกระยาหลงในตัวบุคคล ถ้าเป็นน้องอย่าหลงเนะี่ยความเป็นอาจารย์ชริป<ม>ความเป็นอาจารย์อามีนความเป็นอาจารย์ฟริดความเป็นอาจารย์น,น,<ม>น,นู่นความเป็นอาจารย์คนนั้นคนนี้อย่าหลงในความเป็นอาจารย์อย่าหลงกับความเป็นตำแหน่งด็อกเตอร์รัฐมนตรีหรือตำแหน่งอะไรก็แล้วแต่อย่าหลงทั้งสิน้น <tercer. S 1> ในอิสลามไม่มีการหลงอย่างนี้อิสลามมีความถูกต้องหลักฐานกุรอานละฮะดิสเข้าใจกุรอานเข้าใจหะดิษตามแนวทางสารับเท่านั้นไม่ว่าจนนั้นจะเป็นด็อกเตอร์ หรือไม่ด็อกเตอร์หรือจะเป็นชาวบ้านหรือจะอะไรก็แล้วแต่ไม่ใช่ประเด็นประเด็นคือถ้าพูดอ้างเองหลักฐานจากกุรอานจากฮะดิษตามความเข้าใจของสลัะไม่ว่าจะคนนั้นจะไม่มีตําแหน่งอะไรในสังคม,มไม่มีใครเหลียวไม่มีใครรู้จักเลยถ้าเขาพูดจากกุรอานจากฮะดิษตามความเข้าใจของสลัะเป็นคุเป็น,ปนฮะดิษที่ถูกต้องอตามความเข้าใจของสลับเราจะต้องฟังเขาถึงแม้เขาไม่มีตําแหน่งอะไรก็ตามแต่ถ้าเป็นระดับด็อกเตอร์เทาจพระมินพูดถึงแต่เข้าใจศาสนาเองหรือไม่เข้าใจเลย ขายศาสนาบางทีไปเข้าข้างไปอยู่ฝ่ายกับที่เป็นศัตรูกับอัลลิสุนนะทําลายซอฮาบะดาซอฮาบะดาภรรยานาบีแต่ก็ยังไปร่วมงานกับเขาอันนี้เขาเรียกว่าคนเหล่านี้เนี่ยทำลายแนวทางสลับที่ท่านนบีรับรองเอาไว้ก็ไปตอบกับอัลลอฮ์ให้ได้กันแล้วกันว่าแนวทางสลับที่นบีให้การรับรองเอาไว้แล้วบีพูดอะไรหมายความว่าอัลลอฮ์สั่งมาอีกทีหนึ่งอัลลอฮ์สั่งว่าแนวทางสลับเป็นแนวทางที่เราจะต้องยึดถือแต่คนพวกนี้นอกจากจะค้าแนวทางสลับแล้วไม่เหมือนแแลลวยััังงกกบด แนวทางสลับอีดัวซัมไปนั่นแหนะสิอาจารย์เฉลิคือมันเป็นมันมันไม่รู้จะว่ายัางไงรจริมันเป็นปัญหาอืนี่คือคนประเภทที่หนึ่งทีนี้ <c oughs> อาจารย์เฉลิมอ,อีกนิดหนึ่งคือเมื่อวานเราพูดถึงทีวีบางทีวีอืที่ไปดึงชีอะไปดึงไอ้คนที่เคยไปเป็นกระบอกเสียงให้เชีย์แม้กระทั่งพลาดถึงขนาดไปเอาหนังชีอะมาฉายเนี่ยใช่ไหมครับ <c oughs> <c oughs> คือนักวิชาการผมพูดด้วยความหวังดีในฐานะที่เราเป็นพี่น้องกันนักวิชาการที่อยู่ในทีวีดังกล่าวต้องรับผิดชอบจะให้เขารับผิดชอบอย่งไเขาไม่มีอำนาจในการคมทีวีคืออาจารย์ชริปเราพูดโอเคคุณไม่สามารถที่จะไปดึงรายการรับผิดชอบทางอ้อมไม่อาจารย์เขาเขาบัรยายอย่างเดียวเขาไม่มีเขาไม่มีอำนาจกนั่นแหละผมกำลังบอกผมรู้ว่าคุณไม่สามารถที่จะไปถอดรายการออกไปเปลี่ยนนีแต่รับผิดชอบทางอ้อมได้ยังไงยังไงหรือไม่จในการบรรยายเนี่ย ถ้าในกาถ้าในทีวีนั้นมีชีอะเพรกเอามันอยู่คุณบาันไาดคุณก็ด่าชีอะไปทางอ้อมอาจารย์จะพูดจากคือโตทางวิชาการดีกว่าเออกันนั่นแหละโตแย้งทางวิชาการใช่ไหมอ่าใช่โตแย้งทางวิชาการคือทํายังไงก็ได้ให้คนรู้ว่าชีอะนี่มันอันตรายไม่ใช่ว่านิ่งกันเฉยไม่ใช่ว่านิ่งกันเฉยคือเอาแหละต,ต,ตัวเองแต่พอกับเรื่องที่สลับขัดกันหน่อยเนี่ยด่ากันเกือบตายเรื่องฟิกใช่เรื่องฟิกเรื่องฟิกที่สลับขัด,ขดแยง้งเอาไปเอาตาย เรื่องอะไรเรื่องทำฮัตไปต้องมีมารอมหรือเปล่าโอ้ด่าแซ่ชั่วแซ่เสียหายเลยคือนักวิชาการนี่รู้ไว้ด้วยนะรู้ไว้ด้วยว่าเรื่องที่ชาสลับเขาขัดแย้งกันเนี่ยสลับรักศาสนาอิสลามดีกว่าไอหัวขาวที่นั่งกันอยู่ทั้งหมดตอนเนี้ยสลับรักศาสนาอิสลามมากกว่าทั้งหมดทำไมเราจะสื่ออะไรอาจารย์ผมว่าเราจะบอกว่าถ้าสลับเห็นมาทัศนะตรงข้ามหลงชั่วนสลับไม่ปล่อยแล้วเขาพูดแน่เขาพูดแน่แต่นี่เรื่องเฟกแ่นี่เรื่องเฟกไม่ใช่ว่า ฝ่ายนึงบอกว่าไปทําฮัต้องมีมากรมไม่ฝ่ายนึงบอกไม่มีไอ้ฝ่ายตรงข้ามก็ไปด่าไอ้ช่วยนึกกระด่ากันไปกันมาเรื่องเดือนไม่ตรงกันก็คือท่านเป็นน้องเรื่องใดที่เรื่องใดที่ชาวสลับขัดแย้งกันในเรื่องปฏิบัตินะอักกีด้านในสลับไม่ขัดท่านเปนน้องอักกีด้านหลักความเชื่อสลับไม่ขัดแย้งกันเหมือนกันแต่สิ่งที่สลับมองไม่ตรงกันคือเรื่องปฏิบัติใช่อ่านบิสมิลลาห์ค่อยหรือดัง กระทบผู้หญิงเสียน้าละมาหรือเปล่าทำฮัตจะต้องมีมารอมหรือบาง่านี้สรลับขัดแย้งนะแต่อาจารย์ซุน่าเราหลายขั้นเวลาพูดถึงเรื่องแม้กระทั่งกูนูซุเฮีนี่ก็สารลับก็ขัดแย้งนสลับขัดแย้งเราชี้แจงหลักฐานได้ว่าฝ่ายไหนมีน้ำหนักฝ่ายไหนอ่อนหลักฐานแต่ว่าไม่มีสลับนะที่ว่าเวลาขัดแย้งกันเรื่องปฏิบัติดาฝ่ายตรงข้ามว่าชั่วว่าเลวว่าหลงผิดไม่มีใช่ซึ่งอาจารย์ซุนาเราเนี่ยแทนที่จะไปเน้นข้อหนึ่งกับข้อสองอากีดากับมันฮัทมาเน้นข้อสามข้อสามดาเรื่องฟิก ซึ่งไม่ใช่ในทางสลับเนี่ยเราบอกจะตามสูตรนบียอาจารย์สูตรนบียไม่รู้สูตรไหนขยำเอาเองปรุงเอาเองสูตรนาเบียไม่ผ่านสลับทีนี้กลุ่มคนกลุ่มที่สองจริงๆแล้วมันก็คือที่เราพูดนั่นแหละก็ชีอะที่เผยแพร่ได้นะครับก็คือกลุ่มคนกลุ่มที่สองคือนักวิชาการที่รู้ดีเพราะชีอะชั่วชีอะเลว แต่อาจารย์เวลาเราพูดว่าชั่วหรือเลวเนี่ยเราชี้แจงหมดแล้วนะเราชี้แจงหมดแล้วอ่าคืออาจารย์เชริปไม่ต้องห่วงเชี่ยมันก็ว่าเราแรงกว่านี้คือก็ไปอย่างที่ผมพูดไงตามจุดยืนสรับคำว่าชั่วเลวนี่พูดได้พูดได้พูดได้โอเคแม่ใช่ไหมยอดจริงอทำไมจีนี้คือมันเงี้ยรู้ดีทุกอย่างว่าเชี่ยผิดแล้วรู้ดีทุกอันเชี่ยกระจายอยู่ข้างๆแต่ไม่รู้ทําไมสู้กับชี่ยเนี่ยเหมือนกับแบกภูเขาเลยเชริสไมมันหนักหนาสาหัสทำไม่ได้เลยเกินความสามารถ เหมือนกับแบกภูเขาตั้งรูปอ้างไปอย่างนั้นเลยนั่นแหละเนี่ยคือจะว่าอย่างไงคือนักเราเดี๋ยวผมเรียกร้องนิดอีกทีหนึ่งผมขอเรียกร้องนะบรรดานักวิชาการซุนนาทั้งหลายที่ที่ชอบเรื่องฟิกอะที่ชอบขัดแย้งลงลึกค้นหลักฐานมาโต้กันเรื่องฟิกอะขอให้เปลี่ยนนั่นแหละเปลี่ยนไปปกป้องอากีได้สำรับดีกว่าใช่ซึ่งเป็นสิ่งที่เราจะต้องทําก่อนในในยามที่บ้านเมืองมีแนวทางบิดเบือนหลายแนวทางที่ บุกรุกทำร้ายอากีดะสารับอันบริสุทธิ์ของอพวกเราเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นหน้าที่ของท่านที่จะมาต้องจมปลักกับเรื่องฟิกมาค้นหลักฐานจะลง,งลึกจะ<ส><ส>แยงค้นได้แต่ต้องไปเน้นเรื่องนูนงน้นมากกว่าเน้นเรื่องนู้นมากกว่าเน้นเรื่องน้นมากวามากว่าจารย์เชริปนี่นไงมเราบอกว่าเราจะไม่มีตักลิดตักลิดคือหมายถึงการที่เราสังกัดมาสับใช่ไหมไม่เอาแล้วตักลิดไม่เอาเลยมัมชาฟีไม่เอาสีมัมเร้อยมาฮุ่นล้อนี่ไม่เอาแล้วเอาสูตรนบีจะเป็นอย่างนี้นะจะเป็นอย่างนี้นะ ทีนี้มันมันสร้างปัญหาเพราะเวลาถึงเรื่องฟิกที่ยากๆจริงๆเนี่ยเรื่องเรื่องปฏิบัติอะเรื่องวิวิวเรื่องวิเคราะห์อย่างเช่นจะขายทองขายอะไรเนี่ยัันคุ้นกันหัวปวดหัวเห็นไหมทุ่มเรื่องนี้แต่ไอไอเรื่องที่สลับเขา เขาสั่งให้เราไปลุยก่อนเนี่ยไม่มีใครค้นเลยไม่มีใครค้นลุยเลยแต่เรื่องที่เรื่องที่สมมุติน่ะนะสารับว่าเขามี์้อมดแล้วเรื่องที่อ่ะยนยนไปตักลีดก่อนก็เดี๋ยวค่อยว่ากันไปตามไปก่อนเลยไปตามไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปดูหลักฐานหลังที่ดูหลักฐานที่หลังก็เนี่ยนี่คือปัญหาเป็นอย่างนั้นะัะนั้นสารับเนี่ยท่านพี่น้องเรื่องฟิกเรื่องปฏิบัติเนี่ย สาเหตุที่เราจะต้องมีสี่มาตรฐามีมัมชาฟีมัมมาลิกีมัมมอลิกอิมัมอะหหมัดอิมัมฮานาฟีเนี่ยก็เพราะว่าชาวบ้านทั่วไปเนี่ยไม่สามารถที่จะมานั่งเปิดหลักฐานได้ทุกทุกทุกเขาเรียกทุกหลักทุกปัญหาที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นกับใครจะตามใครสักคนก็ตามกันไปก่อนเลยไม่เป็นไรส่วนเวลาตามแล้วไปเจอหลักฐานที่หลังว่าเอออันนี้เขามีหลักฐานแน่นกว่าเราก็ย้ายแล้วนิดนึงนะอย่านะอย่าอยาบังอาจอย่าบังอาจบังอาจอะไรอย่าบังอาจบอกว่าพี่น้องตรงตามสุนนะไม่ตามมาตรฐา คือการพูดแบบนี้เหมือนกับอุลมามะซีมาซับไม่ใช้หะดิษเลยอาจารย์เนี่ยไอไอลมนี่มันเยอะาอาจารย์อาาจรย์เชฟคุณอิสลามอิบนิตัยมียะเนี่ยมันถ้าอะไรฮัมบาลีเชคมิมบาฮมาัดมันอะไรฮัมบาลีเชคมูฮัมมัดอิบนุลเบลฮัมมัดถบาอะไรฮัมบาลีฮัมบาลีจะสวีบมันถ้าอะไรมันอยู่ระหว่างเชฟฟีอีกับฮัมบาลีแล้วตอนนี้ว่ากันว่ากันคือเราเนี่ยภูมิใจในเชฟคุณอิสลามอิบนิตยนนัยมียะและอิหม่ามอะห์มัดมากไงใช่โดนกระทั่งว่าจากเชฟฟีอีเนี่ยอยากจะย้ายไปฮัมบัลี่ เราภูมิใจไงแต่ไม่ได้หมายว่าเราไม่ภูมิใจกับอิหม่ามชาฟีนะเราให้มาฮุลลอแต่ว่าความบู๊ในในการปกป้องสุนนะคืออิหม่ามเหล่านี้เขาก็ใช้หะดิษนั่นแหละส่วนจะมากจะน้อยจะมีน้ำหนักอะไรก็ว่ากันไปอ่ะทีนี้ดันจะเรื่องชีอะประการที่สองคนที่ต่อต้านผมเนี่ยมีคำพูดหนึ่งที่ชุยมากนะดานะริฟอยังไงไปทำไปทะเลาะทำไมกับชีอะชีอะก็มีกะลิมอชอาดานี่หลายรอบมันนี่พูดหลายรอบมันนี่พูด เอาอย่างนี้เอาวันนี้เอาเอาให้ชัวร์เลยชัวร์ใช่ไหมชี้มีกะลิมอชาดะจะเอากันจริงจริงไหมไอ้คำพูดเนี่ยแต่เขามีอ่ะผมขอยืนยันว่าไม่มีอาจารย์ไม่มีได้ไงไม่มีอาจารย์สริทผมถามอาจารย์สริทมูนาฟิกมีไหมชาดะก็ก็มีเขาก็ชาดวนไล่แล้วว่าชาดวนมาไอ้นั่นมันเขาเรียกว่ามีกะลิมอชาดะเชิงภาษามันเป็นแค่ลมปากอิซาจะอักลมูนาฟิกูนะกอลูนะกชาดูอินนะกะละรอซูลุลลอฮฺ แล้วบอกว่ามูนาฟิกมาเจอผู้ศรัทธามันก็กล่าวได้ว่าฉันมีชาดะต่อรอดตลอตอับดุลบีแล้วแต่ทําไมณเวลานี้ไม่มีใครสักคนบอกว่ามูนาฟิกมีกะริม์ชาดะมูนาฟิกสมัยนบีเคยมีอุลามาพูดไหมว,ว่ามูนาฟิกก็มีชาดะมีมีมีเคยพูดสแสดงว่าอะไรจะแสดงเขาเอาเขาเรียกว่าเอาเงื่อนไข ชาดาจะมีไม่มีต้องดูด้วยว่าสิ่งที่พูดนะ่ะตรงตามเงื่อนไขหรือเปล่าการปฏิบัติของตัวเองเงื่อนไขอื่นๆเงื่อนไขความเชื่อตัวเองตรงกับชาด้าหรือเปล่าพราะมันจะบอกว่าชีอาเนี่ยไม่มีชาดาแล้วมีชาดาแต่ไปทําลายชาดาเสเองยังไงยังไงยังไงมีชาดาโอ,อ้ลลอ a ์เป็นพระเจ้าของเราแต่บอกว่าไงดูอาอิสติอาณาฟาติมายังไงยังไงบอกว่ายังไงรู้ไหมหลังละมาเสร็จเอากราบและกราบสุญูดฟาติมา แล้วก็บอกไงพูดได้ไงยาฟาติมาอารีซีนีร้อยครั้งโอ้ฟาติมาช่วยฉันด้วยตอนกราบอ่ะอันนี้เอาะโม่หรือเปล่าเนี่ยโม่หรือเปล่าอาจารย์เชลิปเราเคยเอาหนังสือมาเปิดแล้วจำได้ไหมอ๋อใช่ใช่โอ้ยเปิดกี่ครั้งแล้วเราเราเคยเปิดหนังสือของชีอาเลยเนี่ยคนที่บอกชีอามีกะลิมอัคชาด้เนี่ยทานตัวนี้ช่วยแหกตาดูบ้างในรายการในเวลาเราทำอืมจะได้ไม่ต้องมาพูดอย่างนี้อีกอ๋อไม่ช่วยแหกตาบ้างได้ไหมเนี่ยบางทีมันน่าโมโหนะมันน่าโมโหไงคือพูดอยู่นั่นแหละว่าแต่ไม่นี่รายการออกมาี่ตอนนแล้ว ร้อยสามสิบเอ็ดตอนตอนละยี่สิบนาทีใช่อลอมีกะลิมชาด้าอะไรประกาศกูโบยมาไหมมีกะลิมชาด้าอย่างเงี้ยโอ้โหใช่ไหมมีกะมีชาด้าชาด้าที่สองคือมุฮัมมัดรอซูลุลเหรอจะมีชาด้าได้ไงสายรายงานไม่ถึงนบีอ่ะอ๋อไปถึงลูกหลานอย่างเดียวไปถึงลูกหลานไม่กลับไปหานบีเนี่ยกะลิมชาด้าอาจารย์ถึงลูกหลานจริงหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ไม่รู้จริเครห์ไปล่าเพราะฉะนั้นคนที่บอกว่าโอ้ชีอะมีกะลิมชาด้าเนี่ยถอนคำพูด ชีอ้าไม่มีแต่มาถ้าจะว่ากันแรงๆเนี่ยชีอ้ไม่มีอ่าเออโอเคเลยได้คือไม่ใช่อะไรที่ที่ต้องพูดรุนแรงเนี่ยก็เพราะว่ามันมันอ้างไม่เลือกจริงๆคนพวกเนี้ยอาจารย์บ้านเรานี่นิสัยคนไทยไม่ชอบอะไรแรงๆแต่ว่านั่นน่ะสิปัญหาคือศาสนาไม่ได้ว่าเอาคนไทยมาตัดสินใช่ไม่ใช่เอานิสัยคนไทยเอานิสัยสลับตัดสินใช่เอานิสัยสลับตัดสินเอาจุดยืนสลับชีอาไม่มีกาลิมมชาดาตามทัศนะของลิซุน่าไม่นับว่าเขามีอไม่นับว่าเขามี ไม่มีสลับคนไหนเคยเออชีอะมีกันหรือไม่ชารับไม่มีเพราะฉะนั้นน่พี่น้องคือปัญหานะความบิดเบือนความหลงผิดการอะไรก็แล้วแต่มันเกิดจากการไม่เอาแนวทางสลับอ่ะอีกหนึ่งนาทีอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์ก็ตอนต่อไปดีดกว่ารมสรุปใี้นะท่านพี่น้องความบิดเบือนทั้งหลายเนี่ยถ้าพี่น้องอาจจะไม่ไม่พอใจอาจารย์มีนทำไมโอ้โหแสดงอากับกริยาไม่มีมารยาทเลยไม่มีมารยาทถ้าจะถามกับมาตามมาตรฐานใคร ถ้าจะเอามาตรฐานคนไทยต้องยิ้มแย้มต้องเป็นมิตรเมือนสยามเมืองยิ้มมาตรฐานคนไทยนี่ตัดสินอิสลามไม่ได้นะต้องตัดสินอิสลามเนี่ยโดยเอากุรานดิบไม่ได้กุรานหะดิษตามความเข้าใจของสลับเคยบอกไปแล้วนะจะดึงกุรานมาต้นนั้นต้นนี้หะดิษต้นนั้นต้นนี้แล้วมาปรุงสูตรเองแล้วก็มาสนับสนุนตัวเองไม่ได้จะดึงกุรานดิบๆมาดึงหะดิษดิบมาปรุงเองไม่ได้ต้องดึงมาแล้วเอาสูตรสลับมาปรุง ตรงนี้และสารับเขาบอกให้เราพูดถึงกลุ่มอย่างนี้และจะต้องแสดงอากับกริยาอย่างไงเข้มแข็งอย่างไงโหดคือบู๊อย่างไงให้รู้ว่ากลุ่มน,นี้มันรุนแรงมันเป็นบิดเบือนจริงๆสารับเขาให้ทําอย่างไรเราต้องตามสารับสารับที่ดีที่สุดคือยุคของซอฮาบะเพราะฉะนั้นผมเรียกร้องไม่ได้ให้มาตามผมทำพี่น้องดูทุกรายการเราให้ตามสารับสารับสารับและทำพี่น้องกลุ่มบิดเบือนทั้งหลายทาพี่น้องจําเอาไว้ทีนีนะ้กลุ่มบิดเบือนทั้งหลาย กลัวแนวทางสารับสารับจริงๆนะกลัวแนวทางสารับแนวทางเนี่ยข้อสองเนี่ยกลัวมากโดยเฉพาะอาจารย์สุนนาหลายหลายท่านอาจจะกลัวแนวทางสารลับไปดยปริยายอาจารย์อ้ยพูดอากิไดสารลับเรื่องฟิกสารับแต่ข้อสองอาจจะหวาดกลัวสารับเพราะว่าตัวเองเป็นคนเดียมเหนี่ยมอายนิ่มๆไม่ไม่กล้าบู๊ตามแนวทางสารับหมดแล้วเอาละท่านพี่น้องเดี๋ยวเรามาพบกันในตอนต่อไปดีกว่านะจากจากลาไว้เพียงแค่นี้วะบบิลลาฮิตเฟิกวันฮิดายัมสัลลัมวะลัยกุมวะรอฮ์มตุลลอฮิวะบาระกุฮ์